ในครั้งนี้ครับ
ว่าไงครับ
ไฟท์ครับที่ผ่านมาครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในครั้งนี้ครับ
ผมคิดว่าไฟนี้ที่ต่อยเนี่ยนะ ผมคิดว่าเขาหนีมากไปนะครับเราก็คิดว่า เราก็เตรียมตัวไปดีแล้วแล้วก็ทำดีที่สุดแล้ว ถ้าชกในบ้านเราผมรับรองว่าไม่แพ้ นะครับในชกบ้านเขาอย่างว่าอย่าง3ยกแรกเนี่ย ผมมองดูแล้วถ้า ไล่ไม่ทันเนี่ย3ยกแรกดูว่าคะแนนออกเขาแน่ แล้ว ผมก็เลย สั่งบี้ ให้ต่อยให้มากที่สุด ก็ครบ12ยก ผมมองดูว่าคู่คี่ แต่คะแนนออกมานี่ห่างไป นะครับถ้าต่อยบ้านเราเขาจะหนีไม่ได้แบบนี้ นะครับก็คิดว่า โอกาสของนวพลยังมีอยู่ผมก็คงสนับสนุนต่อไปไม่มีปัญหาครับ ครับ
ครับผมแล้วบอกความแตกต่างนะครับในการต่อยต่างประเทศครับกับในประเทศครับแตกต่างกันไหมครับ
โอ้แตกต่างกันฟ้ากับเหวครับ เพราะว่านวพลนี่ไม่เคยออกนอกประเทศเลย แล้วก็การเดินทางไปก็เหนื่อย การพักผ่อนการอะไรนี่มันก็ไม่เต็มที่ การซ้อมก็ที่ซ้อมก็เราก็ซ้อมในห้องฟิตเนส นะครับมันแตกต่างมาก แล้วการที่นวพลเนี่ยออก ไปต่อยเมืองนอกแล้วก็ไปรายการใหญ่ แบบนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย ความตื่นเต้นมีอยู่แล้วในตัว ยก1ยก2เนี่ย จริงๆแล้วดูแล้วเขาต่อยไม่ออก เพราะผมถามเขาตื่นเต้นไหมเขาก็บอกว่า นิดหน่อยครับก็พยายาม คือปลุกให้เขา ไม่ให้ตื่น นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราต่อยบ้านเรามันเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะกรรมการนี่กรรมการบนเวทีออสเตรเลีย บันคอบูเนอร์นะชื่อ ภรรยาเขา เป็นออสเตรเลียเป็นกรรมการให้คะแนน ออสเตรเลียก็2คนเข้าไปแล้ว ผมมองดูไง งานนี้ถ้าต่อยไม่น็อกก็ ยังไงก็แพ้ ยังไงก็แพ้ ครับ เราจะพูดว่า ต่อยแค่หมัด1หมัด2แล้วไม่ตามเลยหมัด โอ้เราเตรียมไปเต็มที่นะครับ การที่เราต่อย1 2นี่เขาก็โดดไปนู่นแล้ว ว่ามันจะต่อยอะไรหมัดก็ต่อยลม นะครับอันนี้ ผมภูมิใจในตัวของนวพลนะเพราะว่ามีความ มุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงๆแต่ว่าบางทีบางครั้งนี่มันการที่ไปเดินทางไปต่อยต่างประเทศครั้งแรกเนี่ย เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คือความตื่นเต้นนะครับ ผมมองดูเขายังตื่นเต้นอยู่ถึงแม้จะต่อยมาเยอะก็จริงแต่เป็นต่อยในประเทศไทย แต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเขามาต่อยที่เมืองไทย โอกาสที่ชนะเราก็ยาก ในเกมเนี้ย ยกมาชกที่เมืองไทยเนี่ยผมมองว่าไงเราก็ไม่แพ้ ครับผม
ครับ แล้วมีสิ่งไหนที่ต้องแบบแก้ไขปรับปรุงมาของนวพลนะครับ
จริงๆนวพลนี้เขา เป็นคนที่มีวินัยแล้วก็มี วินัยมีระเบียบมีความรับผิดชอบตัวเองสูงอยู่แล้วนะฮะเป็นผู้ใหญ่ พละกำลัง12ยกเขาก็ไม่หมดนะครับ แล้วก็ ในความตั้งใจต่างๆเนี่ยผมมองดูแล้ว ก็เพิ่มความรวดเร็วขึ้นอีกหน่อย นะอย่างอื่นก็คงไม่มีอะไร แล้ว อาจจะไปต่อยต่างประเทศมากขึ้น เพื่อ ให้เขา ชินกับบรรยากาศของการต่อยต่างประเทศ นะครับ
อืมครับผมแล้ววางไฟต์ต่อไปเป็นยังไงบ้างครับ
ออกไปต่อไปก็ต้องผมก็คงต้องจัดอุ่นเครื่องต่อไป นะฮะในรายการของ ไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ จัดอุ่นเครื่องต่อไป แล้วก็กลับมาชิงแชมป์ ในสถาพันธ์เอเชียคืนก่อน นะครับแล้วเพื่อที่จะไต่กลับไปที่จะไปเจอเขาอีก นะครับก็คิดว่า คงใช้เวลาอีกไม่นานนะครับโดยเฉพาะเราจัดเองอยู่แล้วไม่ต้องไปรอใคร นะครับครับ
พูดถึงแบบให้แฟนมวยชาวไทยครับให้ช่วยเชียร์ นวพลหน่อยครับ
ครับ คือผมก็ขอกราบเรียนนะครับพี่น้องแฟนมวยที่รัก ทุกท่านนะครับว่า ก็เป็นกำลังใจให้กับนวพลและมวยค่ายนครหลวงต่อไป เราตั้งใจทุ่มเทกับงานเต็มที่ นะครับเราเตรียมงานนี้มาหลายเดือนทีเดียว แต่ ผมก็รู้อยู่แล้วฮะถ้าเราชนะกลับมาเนี่ย เราก็ได้ดอกไม้ นะครับแต่ถ้าแพ้ก็ได้ก้อนอิฐ อันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับก็ คิดว่ายังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจครับกีฬาครับ มีไม่แพ้ก็ชนะ นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เราเป็นผู้แพ้ เขาในชีวิตของนวพลแพ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับต่อยมาเกือบ60ครั้งแพ้แค่2ครั้งเอง นะครับก็ขอฝากด้วยครับว่าพี่น้องแฟนมวย ก็ช่วยสนับสนุน แล้วก็ มวยค่ายนครหลวงโปรโมชั่น โดยเฉพาะนวพลนครหลวงโปรโมชั่นศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น และยังมีอีกหลายคนนะครับที่ติดอันดับโลกอยู่ นะครับขอเป็นกำลังใจกันด้วยกันนะครับ
เสียใจครับไฟต์นี้ก็ซ้อมมาเต็มที่
พร้อม
หวังไว้เต็มที่เหมือนกันครับ ก็รู้สึกเสียใจนิดนึงครับผม
แต่พร้อมจะสู้ต่อไป
พร้อมครับพร้อมที่สู้ต่อไปครับผม
ยังไม่ท้อนะ
ครับผม
ได้ประสบการณ์กลับมาเยอะ
ได้เยอะมากๆเลยครับไปต่
ครั้งต่อไปเราจะไม่พลาดแล้วนะ
อยต่างประเทศครั้งแรกครับผม
ประสบการณ์แบบนี้ อันนี้ต่อไปจะนิ่งขึ้น
ครับผม
ก็แฟนมวยยังให้กำลังใจกันอยู่ครับ
ก็ขอบคุณน้องๆ แฟนมวยชาวไทยนะครับ ที่ให้กำลังใจและเชียร์ผมมาโดยตลอดขอบคุณมากๆครับผมครับ
เดี๋ยวขอถามจังหวะนึงครับ ในจังหวะที่แบบว่า นวพลครับต่อยจนเขาเซครับ แบบคือพูดถึงจังหวะนั้นหน่อยได้ไหมครับว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างครับที่เรา ได้
ไปที่
อะไรเนี่ย
หมัดที่โดน
ใช่ครับ
ที่ต่อยเขาโดนใช่ไหม
ยก 9ยก8
ก็ มัน รู้สึก
เขาหนีเร็ว
มันรู้สึกเหมือนแบบ มีจุดประกายขึ้นมาว่าเราจะชนะอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า กลายเป็นว่าเขาหนีเร็วครับเขา ครับผม
เขาเตรียมแก้มาโดยเฉพาะแล้วก็หนี
จังหวะนั้นสวยมากเลย
เร็วมากครับ
ถามในตอน